นี้นะครับ คุณควรที่จะมีจิตสามัญสำนึกหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ซ่อง
มีเจ พี ยู เก้าเก้านะคะ
นะครับ
อ่าขีด เอ็ม หนึ่ง เอช เนาะมีหน้าตาแล้วก็เป็นผู้ชายด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจ้งความนะครับ ไอ้หานี่เดี๋ยวผมแจ้งความมึงเลย
เป็นถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
นะครับ
แล้วก็ คำแบบเนี้ยเอาไว้ใช้กับแม่กับพ่อมึงที่บ้านมึงอย่ามาใช้ที่นี่
อย่ามาใช้อยู่ที่นี่นะ
เออ
นะครับ ขอร้องนะครับ
คำคำแบบเนี้ยไม่สมควรที่จะมาพิมพ์หน้าสื่อโดยเฉพาะ
มึงมีนะมึงมีชื่อมีหน้าตาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูแจ้งความ
โดยเฉพาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า
นะ
สิบแปด ปีการที่คุณมาพิมพ์แบบเนี้ยมันเป็นการคุกคามทางเพศนะคะ
อ่า อ่า
กฎหมายเพิ่งจะออกมาเริ่มใช้เอง อ่าน่าจะมกราคมเมื่อกี้หรือหนึ่งหรือธันวา
มึงดูหัวใจกูมันเต้นแรงแค่ไหนมึงพูดแบบนี้
กฎหมายออกมาแล้วก็ โดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนนะคะเขาคุ้มครองเด็กทั่วโลก ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นต่างด้าวหรือเป็นใครก็ตามเขาคุ้มครองทั่วโลกแล้วก็การที่คุณมาพิมพ์คอมเมนต์คุกคามทางเพศนะคะมันผิดกฎหมายเป็นอาญาด้วยนะคะเจ้าสิเขาคุกได้ง่ายๆคอยว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดพร้อมเด้ นะคะการที่คุณมาพิมพ์ให้ลูกสาวเราแบบนี้นะคะคุณไม่ให้เกียรติคุณเป็นคนไม่มีเกียรติ ไม่เป็นไรแต่คุณต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่น ไม่ว่าครอบครัวคุณจะสอนมายังไงคุณจะมีการศึกษามาแบบไหนแต่เมื่อคุณเข้ามาอยู่ในไลฟ์ที่เป็นไลฟ์สาธารณะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดให้คอมเมนต์แบบสาธารณะก็ไม่ใช่ว่าคุณจะมาพิมพ์คุกคามทางเพศได้แบบนี้ นะคะมันไม่สมควรไม่ว่าจะพิมพ์มาหาน้องธิดาลาวหรือว่าจะพิมพ์มาหาแม่เจี๊ยบนะคะตอนนี้มันพิมพ์
หรือพิมพ์หาใครก็ตามครับในโลกใบนี้คุณไม่ควรพูดแบบนี้นะครับ
อ่ามันพิมพ์อยู่ที่ช่องยายเพชรพี่ไฟนะคะ
อ่า
อ่าพิมพ์อยู่หน้าไลฟ์
คุณไม่ควรทำนะครับ
นะคะไม่ควรทำนะคะการคุกคามทางเพศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะคุกคามแม่เจี๊ยบอย่างเสีย อ่ามันไม่ถูกต้องต่อให้เขาบรรลุนิติภาวะแล้วก็ผิดกฎหมายอยู่ดีแม้จะเป็นเพียงคำพูดก็ตามเป็นข้อความก็ตาม
มีใบหน้าชัดเจนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กูแจ้งความเลยมึงโดนจับแน่
อ่า อันนี้คือช่องคุณมีที่มาที่ไปมีใบหน้าชัดเจนนะคะกับแม่เจี๊ยบเนี่ย แม่เจี๊ยบถือว่าเป็น บุคคลที่มีวุฒิภาวะ แล้วนะคะแม่เจี๊ยบอาจจะพิจารณาได้คิดได้แต่การที่คุณพิมพ์มาหาเด็กแค่อายุสิบสองขวบด้วยการคุกคามทางเพศแบบนี้ นะคะเจ้าคิดว่าเจ้าสีรอดบ่ เจ้ามาเฮ็ดจังสีกับลูกสาวข่อยเดี๋ยวนี้หัวใจข่อยเนี่ย พอแห้งขั้นพ่อหนาเจ้านี่ข่อยสิบ่ใส่มือเลยข่อยสิเอาตีนเลยหยุมหนาเกิดมาเป็นลูกผู้ชายได้ยังไงอะ กับเด็กตัวแค่นี้คุณยังมาพิมพ์ได้แบบนี้ เป็นโรคจิตวิปริตอะไรอะ หรือว่าทางบ้านไม่ดูแล หรือแบบไหนยังไงนะคะครอบครัวต้องดูแลหน่อยนะคะแล้วก็ดูจากดูทรงแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ น่าจะมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิจากการแต่งตัวเนาะ เพราะมันมี
อืม
มีเสื้อผ้าหน้าผมมีการแต่งตัวที่
เดี๋ยวมึงได้โดนเข้าคุกก่อนเลือกตั้งแน่นอนมึงจำไว้
ที่มันที่มันชัดเจนมีที่มาที่ไปของช่องคุณขนาดนี้นะคะ พิมพ์พิมพ์ผู้ใหญ่ก็ยังพออภัยแต่ว่าการที่คุณพิมพ์คุกคามมาหาเด็กหน่อยอายุแค่สมีด้วยถ้อยคำแบบนี้นะคะมันไม่เหมาะสมและไม่ควรทำ นะคะแล้วก็บอกไว้ด้วยว่ามันผิดกฎหมาย นะคะก่อนหน้านี้เมืองไทยเรื่องนี้ไม่ผิดกฎหมายเรื่องการคุกคามทางเพศด้วยคำพูดหรือข้อความเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้กฎหมายเขาคุ้มครองแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นเด็กด้วยนะคะเป็นผู้เยาว์ด้วย ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งพิมพ์ต่อมีพิมพ์ต่อมาอีกไหมคะยายเพชร มันยังมันยังอยู่ไหมคะ
อยู่สิมันจะไปตายที่ไหน
ยังพิมพ์มาต่อไหม
มันอยู่นี่แหละ อ่าเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอพรุ่งนี้กูแจ้งความแน่
สองประโยคแล้วไป พิมพ์มา
มึงรอดู
พิมพ์มาสองข้อความ
เดี๋ยวลงไลฟ์เลยวันนี้ไม่ต้องร้องต่อ นะ พอละ
ไม่สมควรเป็นอย่างมากนะคะคือมันมันชัดเจนด้วย ด้วยข้อความที่ชัดเจนมากนะคะ
หน้าตามึงชัดเจนมากเลย
มีมีค่ะมีหน้าตามี อ่ามันมีมีหน้าตามีอะไรชัดเจนหมดเลยนะคะการที่คุณทำแบบนี้เนี่ย ไม่สมควรเลย
แสดงว่ามึงทำมาบ่อยมากมึงทำกับทุกคนทำกับคนอื่นบ่อยมาก
เกิดเป็นลูกผู้ชายทั้งทีนะคะคุณต้องหัด มีศักดิ์ศรีด้วย นะคะถ้าคุณทำตัวให้มีศักดิ์ศรีให้มีเกียรติไม่ได้เนี่ย เอ่อกับบลูสิว่าจังไหนอย่าทำตัวเป็นสัตว์หน้าขนเกิดมาเป็นคนทั้งทีแล้วใช้ความเป็นคนใช้ความเป็นมนุษย์นะคะกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่าใช้ความเป็นเดรัจฉาน อย่าเกิดบ่เมดศาสตร์ค่ะ เคยเกิดเป็นหมูเป็นม้าเป็นกาเป็นไก่มากอ่ะอย่าเกิดบ่เบิดศาสตร์ปานนั่นนะคะได้เกิดมาเป็นคนแล้วกะทำตัวให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยให้สมกับเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย นะคะ ขั้นเป็นพ่อหนาตอนนี้นี่มึงเถอะ อ่า
จริงๆแล้วนะครับ ทุกคนในที่นี้มีแต่คนที่มีวุฒิภาวะ ในการ
อืม
เข้ามาชมเข้ามาดู นะครับ แต่เมื่อมึงมาแบบนี้กูก็ไปแบบนี้เหมือนกันภาษาของมึงกูพูดไม่รู้เรื่อง มึงก็พูดไม่รู้เรื่องกับกูเหมือนกัน
อืม นะคะไม่ว่าคือคุณมาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นคุณให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติคุณแต่ถ้าคุณไม่ให้เกียรติเราทำตัวเหี้ยมานะคะ
นะครับ
คอยนี่มือปราบเหี้ยเลยได้คอยบอกไว้ก่อน ถ้าเจอหน้านี่โอ้โห เละแน่ๆพิมพ์มาได้ยังไงกับข้อความกับเด็ก
คุณเอิดอาจจะเคยพูดกับแม่คุณ
อืม
อาจจะโคตรเคยพูดโคตรพ่อโคตรแม่คุณ
อืม
แบบเรื่องแบบนี้แต่สิ่งที่คุณพูดมันไม่ควรมาพูดที่นี่ นะครับ
อืม
ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่พอ นะ ผมบอกเลยนะครับ ว่าคุณไม่ควรทำแต่นี่คุณมาภาษาสัตว์ คุณพูดแบบสัตว์ผมก็สัตว์ไปเช่นกัน นะครับต่อให้ผมวันนี้ผมต้องเป็นอะไร ผมต้องโดนปิดช่องผมขอให้ผมผมพูดสักคำหนึ่งไอ้สัตว์ นะครับ
อืม
ผมขอพูดหน่อยแล้วกัน ภาษาที่มึงพูดนี่มันไม่ใช่ภาษาคน มึงพูดเท่านี้พูดกับเด็กตัวเท่านี้มึงสามารถพูดได้แบบนี้แสดงว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงเคยทำมาแล้ว อ่า
เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้
โอ้โหนะครับเอามันดูหน้ามันหน่อย
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กูขอดูหน้ามึงหน่อย
อ่าวันพรุ่งนี้นะคะเราจะนำช่องของคุณเข้าแจ้งความ
อ่า
นะคะเพื่ออ่าตอนนี้
โอ้โหมึงแต่งชุดไอสัตว์เอ้ย
เอาเป็นว่า ยังยังไม่เปิดเผยใบหน้าเผื่อว่าจะเป็นการนำภาพคนอื่น มาใช้ทำช่องแล้วก็เข้ามาก่อกวน นะคะแต่ว่าในการเปิดช่องคุณอย่าลืมว่าคุณต้องใช้อีเมลอีเมลก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องมีการลงทะเบียนชื่อและนามสกุลของคุณอยู่แล้ว นะคะมันจังใดกะหนีบ่พ้นบ่พ้นหรอกค่ะ
มึงหนีไม่รอดคุกหรอกกูบอกมึงเลย
อ่าบ่รอดหรอกค่ะคือมันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเจอของจริงตอนไหนเท่านั้นเอง
แคปไว้นะแคปเอาไว้ใบหน้ามันแคปไว้ดีๆ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่พรุ่งนี้ กูต้องเอามึงเข้าคุกให้ได้ ไอ้พวกแบบนี้ กูไม่รู้หรอกว่ามึงโรคจิตหรือมึงเป็นประสาทหรือมึงเป็นอะไรหลุดมาจากโรงพยาบาลไหนกูไม่รู้ แต่ถ้ามึงเป็นคนดีมึงคนไม่ควรพูดแบบนี้
เป็นช่องที่รับสักยันต์นะคะเพิ่นขึ้นช่องไว้ว่ารับสักยันต์ เนาะ <laughs> สงสัยเคยเจอแต่อยู่กับเข็มเล่มเล็กๆยังไม่เคยเจอขวานมีดอิโต้เนาะอาจจะว่าท่านเคยเจองอนบักจกก็ได้นะคะ
ผมนะครับต้องขออนุญาต
เออ
เพื่อนๆทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ผมในนามประธานในนามเสาหลักของบ้าน นะครับผมขออนุญาตวันนี้นะครับผมขออนุญาต ถ้าหากว่า ไม่มาพูดแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ มันก็จะมีพวกนิสัยหมาแย่ๆแบบนี้เข้ามาทุกวัน นะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าทุกครั้งที่มีการเปิดช่อง มึงมีหลักฐานครับ ถ้ามึงไม่มีหลักฐานไม่ไม่ไม่สมัครอีเมลไม่สมัคร พวกนี้มึงไม่สามารถเปิดเปิดช่องได้ มิฉะนั้นนะครับมึงอย่าคิดว่ามึงพูดแล้วเนี่ยมึงจะหนีลอยหน้าลอยตาลอยนวลได้ มึงคิดผิด กูดูหน้าตามึงมึงแต่งชุดเป็นข้าราชการด้วย ข้าราชการแม่มึงอะไรวะมาพูดอย่างนี้กับเด็ก ฮะ มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง มึงเห็นไหมเขาเด็กแค่สิบสองขวบ
เอา ชุดชุดข้าราชการนะคะชุดขาวเนี่ยเอิ้นว่าเป็นชุดที่มีเกียรติ นะคะ เป็นชุดพระราชทานค่ะก็
เป็นชุดพระราชทานด้วยนะมึง
ใส่แล้ว แล้วก็มาทำเป็นช่องตัวเองซึ่งเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นหน้าคุณจริงหรือเปล่าเพราะส่วนมากแล้วไอ้พวกที่ทำช่องแล้วก็ตามเข้ามาคอมเมนต์ละลานคนอื่นแบบนี้นะคะส่วนมากก็มีแต่พวกมุดอยู่ใต้ผ้าถุงใต้กระโปรงบ่ค่อยมี
กูไม่รู้ว่ามึงจะเป็นใคร
บ่ <laughs>
กูไม่รู้ว่ามึงจะเป็นใครแต่หน้ามึงชัดเจนมากพรุ่งนี้กูเอาเข้าแจ้งความ นะครับ
นะคะ
แล้วมึงเตรียมตัวเลยมึงจะมาแก้ความยังไงเรื่องของมึง
แล้วก็มัน มันเป็นเรียกว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะเรื่องการคุกคามทางเพศอันนี้ก็ฝากพี่น้องเฮานำค่ะบางที่เฮาอาจจะม่วนในการฟังเพลงม่วนในการฟังล่ำในตอนนั้นแต่ถ้าเฮาใส่คำเว้าหรือว่าใส่ข้อความที่เป็นการหมิ่นเหม่ในการที่จะไปคุกคาม เรื่องใต้สะดือหรือว่าเรือนร่างของคนอื่นนะคะตอนนี้กฎหมายเนี่ยออกมาคุ้มครองแล้วมันทำให้เราสามารถรับโทษอาญาแผ่นดินติดคุกได้เนี่ยค่ะติดคุกแล้วยังต้องมาเสียค่าทำขวัญให้เขาพร้อมนะคะโดยเฉพาะกับ เด็กแค่อายุสิบสองปีที่เป็นผู้เยาว์อยู่ นะคะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและไม่สมควรที่จะพิมพ์มาแบบนี้
โอ้โหนะครับถ้ามาลงที่ผมนะผมจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยครับอันนี้มาเล่นที่ลูกผม แสดงว่า คุณตั้งใจที่จะทำ คุณตั้งใจที่จะพูด นะครับคุณไม่มีคุณพูดแบบไม่มีสติสตังเลย
แล้วก็ พิมพ์มาคอมเมนต์แรกก็ยัง
ก็ยังอภัยนะ
คิดว่าอาจจะเมานะคะมีมาข้อความที่สองอีก
แต่นี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซ้ำซ้ำมาข้อความที่สองอีกทางช่องยายเพชรพี่ฟายเนาะตอนนี้เราแคปเรียบร้อยนะคะแล้วก็เข้าไปที่หน้าช่องของคุณเรียบร้อย
ใบหน้าชัดเจนมากนะครับ
นะคะใบหน้าชัดเจนมากแล้วก็คุณมีสองช่องด้วยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เข้าแล้วก็ค้นแล้วด้วยช่องแรกที่เอามาคอมเมนต์มีผู้ติดตามเก้าสิบแปดคนแต่ว่าช่องหลักของคุณนะคะอันนี้เป็นช่องที่คุณเอาไว้มาพิมพ์ด่ามาพิมพ์ละลานหรือเปล่าไม่รู้แต่บังเอิญว่าเราเจาะเข้าไปในข้อมูลของคุณเมื่อกี้ที่นั่งดูนะคะมีผู้ติดตาม ห้าหมื่นห้าพัน คนคุณเป็นคนมีกระแสด้วยนะคะมีผู้ติดตามถึง ห้าหมื่น คุณอย่าคิดว่าคุณจะหลบง่ายๆ เจ้าเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าเก่งอยู่ผู้เดียวเจ้าเก่งในเรื่องลี่หน้าลี่หลังมู่ข่อยก็เก่งในเรื่องศอกค่ะศอกหน้าศอกหลังคือกัน เราก็จะตามคุณจนถึงที่สุดนะคะคำพูดคำนี้ เราจะไม่รับคำขอโทษเป็นเป็นเงินเป็นกระเช้า นะคะเพราะว่าแนวกินเฮาบ่อึดบ่รับกระเช้าค่ะเงินบ่มีกับบ่เอาต้องการให้คุณได้รับโทษและรับบทเรียนการคุกคามทางเพศ นะคะย้ำคุกคามทางเพศไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำกับใครก็ได้ ถ้ามันหมดที่ไปที่มาจริงแลนต่ำกกเสาไฟนะคะตายอย่ามาหาเห็นให้สังคมเขาเดือดร้อนสังคมโดยเฉพาะบ้านศรีวิไลพวกเราน่ารักกันทุกคนอยู่กันม่อๆแม่ๆบ่ได้ไปมีปัญหาบ่ได้ไปเอียงกับไผ นะคะตกแรงมาลองล่ำทำเพลงมวนกันสนุกสนาน อ่าเด็กมาเนี่ยก็เศร้า นะคะแต่การที่คุณมาทำแบบนี้เท่ากับว่า คุณกำลังจ้องจะทำลายหรือว่าระลานแล้วก็เป็นการด้อยค่าสตรีคนหนึ่งนะคะด้อยค่าเด็กคนหนึ่งที่เขากำลังเดินตามฝันของเขาอยู่นะคะเขาไม่ได้มาเหตุให้ผู้ใดเดือดร้อนเลยแต่ว่าคุณซะเองที่เป็นผู้ชายเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทั้งทีแต่ใช้คำพูดที่มันต่ำทรามเหมือนจิตใจของคุณมาทำร้ายเขา
แถมมึงใส่ชุดพระราชทานด้วย มึงใส่ชุดพระราชทานแล้วมึงเอามาละลานคนอื่นมึงเอามาข่มเหงคนอื่นแบบนี้เนี่ยมึงคิดว่ามึงทำถูกไหม
ใช่ค่ะ
มึงคิดว่ามึงทำ
ต่อให้คุณตามมาลบข้อความนะคะเราแคปไว้แล้ว
เราแคปเรียบร้อยครับ
นะคะตามภาษากฎหมายเนี่ยการที่คุณพิมพ์ออกมาแล้วพูดออกมาแล้วถือว่าความผิดนั้นสำเร็จแล้วมีพยานบุคคลนะคะพบเห็นแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าเตรียมตัวดีๆมืออื่นคอยสิย่างขึ้นโรงพักเมียนเจ้าเป็นผู้แรกคนอื่นมาด่ามาบูลลี่อย่างอื่นนะคะเราไม่เคยสนใจเลยในเรื่องพวกนี้นะคะบางคนบอกธิดาเล่าเสียงบ่มวนเสียงโนนเสียงนี่บ้านศรีวิไลเป็นยังไงอย่างงี้เราไม่เคยให้ค่ากับการถูกบูลลี่โดยตลอดมามีแต่เก็บคำเหล่านั้นค่ะมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็นำมาปรับปรุงมาแก้ไขเราไม่ดีตรงไหนที่เขาไม่ชอบเราเพราะอะไรนะคะแต่การที่คุณมาคุกคามแบบนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องใต้สะดือแบบนี้กับเด็กด้วยกับผู้หญิงด้วยนะคะอันนี้เราถือว่ามันเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้และไม่ควรทำเพราะถ้าทำกับช่องนี้ได้เดี๋ยวคุณก็ไปช่องอื่นแล้วก็ไปทำกับคนอื่นอีกนะคะคุณบ่มีศักดิ์ศรีบ่มีเกียรติกับว่าเป็นหยังคุณก็ควรเก็บตรงนั้นไว้ใส่กับคุณแต่เมื่อคุณมาอยู่กับสังคมมาอยู่กับคนอื่นคุณต้องรู้จักและเรียนรู้การให้เกียรติคนอื่นนะคะเพราะว่าเจ้าบ่มีศักดิ์ศรีแต่คนอื่นเขามีเพราะฉะนั้นอย่าเฮ็ดแบบนี้นะคะอยากจะเจอหน้ามากๆเลยถ้าเป็นตัวจริงของเจ้าของช่องนี้แล้วก็เป็นคนดังที่เคยออกรายการดังมาด้วยนะคะเรื่องสักยันต์ถ้าเป็นตัวเขาจริงๆ
มึงโดนตีนกูแน่มือวันที่เจอกับตำรวจนะ
นะคะเดี๋ยวจะจะยกมือ
วันที่ตำรวจลากมึงมามึงเจอตีนกูแน่
ไหว้พี่ตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามสวยๆเลยค่ะขอสักทีหนึ่งบันดาลโทสะนะคะกับการที่คุณมาดูถูกลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปหมดบ้านศรีวิไลนี่แหละถ้าวันที่หมายออกแล้วเชิญตัวคุณมานะคะเจ้าหลอดเมื่อบานได้เจ้าก็เก่ง
กูจะยอมเสียค่าปรับเลย
<laughs> เออ <laughs> นะคะบ่สมควรค่ะอ่ะจังไรกะขอบคุณพี่น้องค่ะที่มาอยู่รวมสนุกน้ำกันในมือนี้เนาะเดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์นะคะเราจะเจาะข้อมูลคุณเหมือนกันนะคะตอนนี้เราเจอช่องหลักแล้วก็ทั้งช่องหลักและช่องรองของคุณเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮามีทีม โปรแกรมเมอร์เนาะ นะคะที่ดูแลหลังบ้านเราด้วย รวมไปถึง พี่ๆ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มี พี่บาพี่บอหลายคนค่ะเขามากวนช่องนะคะก็มี พี พี เอฟ ซี ค่ะซอยกันดูแลเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะข้อมูลของคุณกำลังถูก ถูกค้นหา ว่ามีช่องไหนบ้างอะไรบ้างถ้าค้นหาไปทุกช่องและใบหน้ามันตรงกันทุกช่อง ชื่อมันตรงกันทุกช่องก็แสดงว่าเป็นตัวคุณจริงๆคุณก็รอรับหมายได้เลยค่ะ บอกเลยศูนย์อยู่ได้หัวใจ
จริงๆมันไม่ควรมีเนาะ
ฮึบๆอยู่ได้นี่
พวกชั่วๆแบบนี้มันไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้หรอก
เออถ้าเป็นถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยกับกับผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะคะอาจจะแบบเออกับ อารมณ์อร่วยกัน